สวัสดีครับ ผมพลเดชครับผู้ตรวจราชการเป็นผู้ว่า
สวัสดีค่ะ
คณะรัฐมนตรีและกับผู้ติดตาม ผู้ติดตามทุกคนนะคะ
แต่ว่าละเอียดที่สุดในประเทศไทยความละเอียดของทรายเวลาเราเดินเดินเท้าไปกระทบกับทรายเนี่ยมันจะดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเอียดอาร์ต
เรานะคะ
เป็นลูกได้
ค่ะก็เป็นพื้นที่จัดงานอโบยหมานะคะ
มันก็มีความ
พวกเรายืนอยู่และ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยที่
คนนะคะ
แต่ละหน่วยงานของรัฐเนี่ยแม้แต่ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าพีรศิลป์ ท่านก็มาทำปฏิญญากับเรามาทำร่วมกับเราว่า
มนตรีนะคะก็ร้อยเอกธรรมนัสเผ่าร้อยเอกธรรมนัสเรศธรรมรงทิพยคุณผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำนายกรัฐมนตรีนางสาวไคริยะระมัญญานะคะเป็นตัวแทนเยาวชน ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
พี่น้องครับวันนี้ ผมพร้อมคณะนะครับได้รับมอบหมายจาก ท่านรองนายกรัฐมนตรีนิคมอุตสาหกรรมจะนะนะครับของจังหวัดสงขลา นะครับ อยากครับเพื่อเป็นประโยชน์ที่จะนำเสนอ นะครับ ทำนะครับ ปัญหาต่างๆนะครับ ต้องกราบเรียนทุกท่านว่าผมเดินทางมาครั้งนี้ทุกท่านว่า ผมต้องฟังนะครับทุกส่วนนะครับนั้นมาวันนี้นะครับก็อยากจะฟัง ในสิ่งความคิดเห็นจากพี่น้องส่วนใหญ่นะครับ ขออนุญาต
จากหมู่บ้านสวนกงนะคะมาพูดในเรื่องของประมงพื้นบ้านนะคะ
ก็ขอต้อนรับอีกครั้งนะครับคณะรัฐมนตรีและก็ ทั้งผู้ติดตามและก็พี่น้องชาวบ้านนะครับ ที่แล้วก็โหยหาได้เนี่ยก็คือเรื่องของปากท้อง เรื่องของปากท้องผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเมื่อใจว่าทุกคนเนี่ย ต้องการพัฒนาต้องการความเจริญต้องการมีงานทำครับสำหรับนี้ส่วนของทะเลนะครับ แต่ก็ยังมีส่วนของ เกษตรอีกนะครับ
เห็นการพัฒนาทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นจากการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน นะครับแล้วเราก็ต้องเห็นการพัฒนาพี่น้องที่มาที่นี่ทั้งหมดไม่ใช่คนที่ปฏิเสธการพัฒนานะครับ ไม่ใช่ไม่เอาการพัฒนานะการพัฒนาที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของเขา นะครับฟังชัดๆแล้วการเพราะมันเป็นโครงการใหญ่ที่กระทบกับพี่น้องทั้งจังหวัดและต่างจังหวัดด้วย นะครับ ถามว่าเพื่อการที่เคารพ ในภูมิปัญญาวิถีชีวิตวัฒนธรรมของกันและกันไม่พึ่งแต่หลัก